โด่งดังอีกแล้วครับทุกคนครับ คนจีนเนี่ยแห่ชื่นชม ราชินีของไทยอย่างล้นหลาม งดงาม สง่างาม สมพระเกียรติทุกพระอิริยาบถโดยการสวมใส่ชุดแต่ละชุดของพระองค์ทำให้ชาวจีนนั้นปลาบปลื้ม และชื่นชมมากๆครับ ในช่วงเสด็จเยือนประเทศจีนที่ผ่านมา เดี๋ยวเราติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมิน TNS Thailand Now เช่นเคยครับ หากใครชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป อย่างที่พาดหัวข่าวไปนะครับว่าคนจีนเนี่ยเขาชื่นชม ชื่นชอบพระราชินีสุทิดาของไทยมากๆนะครับ ชื่นชมกันล้นหลามเลย ประเด็นเนี่ยเกิดจากช่วงการเสด็จเยือนจีนที่ผ่านมา สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงได้รับกระแสชื่นชมจากชาวจีนเป็นจำนวนมาก ทั้งในเหวยป๋อ เรดโน้ต ติ๊กต็อก ข่าวทูเดย์นิว วีแชท โซเชียลมีเดียของจีนทุกแขนง หลายคนเนี่ยกล่าวเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่างดงาม สง่างาม และเต็มไปด้วยพระบารมี สมพระเกียรติจริงๆ และการเยือนจีนครั้งนี้นะครับ ผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงเนี่ยก็มีพิธีต้อนรับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีอย่างยิ่งใหญ่ เป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี ที่กษัตริย์ไทยเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะครับ นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนนะครับ รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยกองทหารเกียรติยศยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ในโอกาสการเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ โดยการเสด็จเยือนครั้งนี้นะครับ มีขึ้นต่อเนื่องกับการเยือนของกษัตริย์ในสเปนเพียงไม่กี่วันก่อนหน้า และมีสื่อใหญ่เนี่ยต่างพาดหัวข่าว พูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ อย่างเช่นรอยเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าจีนไม่เพียงแต่เป็นนักท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งของไทย แต่มีผู้ลงทุนรายใหญ่ในอุตสาหกรรมสำคัญ อย่างเช่นยานยนต์ และเป็นประเทศที่ประเทศไทยนำเข้าสินค้าสูงถึง 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมา ซินหัวก็รายงานนะครับว่า ไทยและจีนนั้นมีการค้ามีการแลกเปลี่ยนกันมานับพันปี สมัยที่เรือสำเภาเชื่อมเสถียรภาพทางการค้าระหว่างสองแผ่นดิน อีกทั้งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเพียงไม่กี่ปี ไทยเคยส่งนักกีฬาเทเบิลเทนนิสเข้าร่วมการแข่งขันในจีน และในปี 1974 ปักกิ่งยังเคยช่วยไทยในด้านของการขายน้ำมันราคาถูกในช่วงเศรษฐกิจถดถอย และการเสด็จเยือนของไทยในครั้งนี้นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ไทยจีน ในวาระครบรอบ 50 ปีทางการทูตที่ทั้งสองประเทศต้องการผลักดันสู่ความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในมิติการค้า การลงทุน และความมั่นคงในอนาคต นี่คือประเด็นยิบย่อยนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากเอาละครับประเด็นหลักๆคือเรื่องของชาวจีนเนี่ยเขาชื่นชมสมเด็จพระราชินีของไทยเรานะครับต้องบอกแบบนี้นะครับต้องขอใช้คำที่เราฟังเราอ่านแล้วพูดเข้าใจง่ายๆนะครับ ที่แปลมาจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ได้มีคำราชาศัพท์นะครับ โดยพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยไปฟังคอมเมนต์พร้อมๆกัน มุมมองแรกครับบอกว่า ทุกชุดสวยมากๆเสื้อผ้าเรียบง่ายดูดีเครื่องประดับกำลังพอดีกิริยาท่าทางยิ่งทำให้ยิ้มหวานๆดูอบอุ่นมากขึ้น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หวังว่าพระองค์จะมีความสุขดีพระองค์ช่างอ่อนหวานและสง่างามมากๆคอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเป็นผู้ดีมากๆมุมมองต่อมาบอกว่า สวยงามที่สุดดูหรูหราดูมีความสง่างาม คอมเมนต์ต่อมาครับรูปร่างท่าทางนั้นดีมากๆมุมมองต่อมาพระองค์นั้นสวยจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า น่านับถือมากสมกับเป็นคนในกองทัพมาก่อนจิตใจแข็งแกร่งคงคิดว่าแม้ตายก็จะไม่ทำให้กษัตริย์ไทยและประเทศเสียหน้าแม้แต่นิดเดียว มุมมองต่อมานะครับพระราชินีไทยชุดที่ใส่มาเยือนจีนครั้งนี้ทุกชุดดูมีระดับมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับ ร่างกายฟิตดีเล่นไอซ์ฮอกกี้ได้ด้วย มุมมองต่อมานะครับสวยงามมากๆนี่คือราชินีในดวงใจ มุมมองต่อมาบอกว่าต้องยอมรับจริงๆพระราชินีสุทิดาเป็นคนที่มีความสง่างามแบบราชินีของประเทศจริงๆมุมมองต่อมานะครับบอกว่า อยากพาครอบครัวไปเที่ยวประเทศไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชอบพระราชินีท่านนี้มากๆทุกครั้งที่ออกงานจะยิ้มอยู่เสมอสุขุมสง่างามและดูดีมากๆและคอมเมนต์นี้เนี่ยมีคนกดหัวใจมากถึง 1,000 เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า พระราชาไทยนั้นดูมีความสามารถมากส่วนพระราชินีก็ดูเป็นราชินีที่สวยงามจริงๆมีความสามารถทั้งสองพระองค์เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ จิตใจดีทำให้สวยขึ้นสง่างามอ่อนโยนเป็นพระราชินีไทยในดวงใจของประชาชน คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าศรัทธาจริงๆมุมมองต่อมาบอกว่าพระราชินีสุทิดาสวยและสง่างามมากๆมีบารมีแบบราชินีของประเทศ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นทั้งราชินีเป็นทั้งเหมือนกับดอกโบตันที่สวยงามสวมชุดได้เข้ารูปหุ่นดีมีพลังดูสวยแบบมีออร่ามั่นใจอ่อนหวานแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันสวยแบบให้ทุกคนนั้นชื่นชมไม่แปลกใจเลยว่าคนไทยรักพระองค์จริง คอมเมนต์ต่อมาครับ ใส่รองเท้าส้นสูงทั้งวัน แถมยังเดินเข้าพระราชวังต้องห้ามด้วย สุดยอดมาก มุมมองต่อมาครับ ถ้าไม่มีความสามารถจะเป็นราชินีที่สง่างามแบบนี้ได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า คุณภาพของชุดที่ใส่และรูปร่างไม่มีที่ติเลยจริงๆ มุมมองต่อมาครับ ทริป 5 วัน ทุกชุดคือสวยสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว มุมมองต่อมาครับบอกว่า ฉันว่าหมวกทรงนี้แบบพระองค์จะต้องดังแน่ๆ หมายถึงหมวกที่พระราชินีสวมใส่นะครับ และยังคงมีเนื้อหาต่ออีกนะครับ จากคอมเมนต์นับหมื่นที่ปรากฏสามารถสรุปสั้นๆ ของชาวจีนที่ประทับใจเป็นพิเศษได้ดังนี้นะครับ หนึ่งคือฉลองพระองค์งดงาม เรียบหรูและไร้ที่ติ ชาวจีนจำนวนมากชื่นชมการเลือกฉลองพระองค์ของพระราชินี สีและโทนชุดสวยสง่า เครื่องประดับเรียบง่าย แต่เพิ่มความมีระดับ ทุกชุดดูแพง มีความเป็นทางการอย่างพอดี หลายคนถึงกับบอกว่า 5 วันของทริปนี้ ฉลองพระองค์เนี่ยงดงามทุกชุดทุกวันเลย หมายถึงเสื้อผ้าสวยงามทุกชุดทุกวันนะครับ 2. พระวรกายสง่างาม กิริยามารยาทงดงาม คำชื่นชมที่พบมากที่สุด คือพระอิริยาบถสำรวม พระสุรสิทธิ์อ่อนโยน กิริยาท่าทางมั่นคงและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน แม้ทรงสวมรองเท้าส้นสูงทั้งวัน ก็ยังทรงพระดำเนินได้อย่างสง่างาม ดังแบบอย่างของราชสำนัก ชาวจีนเนี่ยใช้คำว่าสุภาพสง่างามและมีความงามแบบผู้ดี 3 นะครับ พระสิริโฉมผุดผ่อง งามอย่างมีบารมี ชาวจีนจำนวนมากยกให้พระองค์เป็นภาพจำของราชินีผู้สูงศักดิ์ หลายคอมเมนต์นะครับกล่าวว่า สวยงามแบบสง่างาม มีออร่าแบบราชินีของประเทศ รัศมีความงดงามนั้นจับใจ บางคนถึงกับบอกว่าคือราชินีที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา 4 ครับ ทรงมีพระจริยวัตรงดงามและทรงเข้มแข็ง หลายคนประทับใจในพื้นเพความเป็นทหารของพระองค์ และกล่าวว่าพระสรีระขันธ์แข็งแรง พระทัยเด็ดเดี่ยว ทรงมีวินัยและความตั้งใจสูง คนบางคนเนี่ยนิยามนะครับว่าแม้ยากแค่ไหนก็จะไม่ทรงทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประเทศเนี่ยเสียพระเกียรติแม้แต่น้อย 5 ครับทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูงดงามอย่างยิ่ง มีชาวจีนจำนวนมากกล่าวว่า อยากไปเที่ยวประเทศไทยเพราะประทับใจราชินี ราชินีไทยเนี่ยมีความงดงาม แบบที่ทำให้รู้สึกอยากรู้จักประเทศไทยมากขึ้น บางคนถึงกับบอกว่าเป็นราชินีในดวงใจของชาวจีน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับจากแฟนเพจสะใภ้จีนบายฮูหยินปักกิ่ง ก็ต้องขอบคุณด้วย และหากผมเนี่ยใช้คำไหนผิดไปก็ต้องขออภัยอย่างมากนะครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ดีใจด้วยที่ชาวจีนเขาชื่นชม สมเด็จพระราชินีของไทยเรา สมกับเป็นที่รักยิ่งของประชาชนปวงชนชาวไทยนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ